หน่วยการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์
สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูหวานและครูปายกับหน่วยการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์นะคะ
ๆวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์นะคะ ค่ะวันนี้นะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนะคะ นั่นก็คือการเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะ แล้วข้างหน้าของคุณครูปายกับคุณครูหวานมีอะไรบ้างเอ่ย
มีสิ่งของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเปรียบเทียบกันเลย
อย่างแรกนะคะที่เราสามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้นะคะ นั่นก็คือพื้นผิวนั่นเองนะคะ ความขรุขระกับความเรียบนั่นเองค่ะ ค่ะเริ่มต้นที่สิ่งแรกที่อยู่บนโต๊ะของเราเลยนะคะ นั่นก็คือมะม่วงกับเงาะนั่นเองนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าอันไหนขรุขระอันไหนเรียบ ใช่แล้วค่ะ เงาะมีลักษณะเป็นไงคะครูหวาน
มีผิวมีผิวที่ขรุขระนั่นเองค่ะ ส่วนมะม่วงนะคะ มีผิวเป็นยังไงคะคุณครูปลาย
เรียบนั่นเองนะคะ
ต่อไปความหนาความบางนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่หนังสือของครูหวานนะคะ มีลักษณะที่หนานั่นเองค่ะ ส่วนของครูปลายล่ะคะ
บางนั่นเองนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ โอ้โห เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าของคุณครูหวานหนากว่าของคุณครูปายนั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะ ความมากน้อยนั่นเอง เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าสีตรงหน้าครูหวานและตรงหน้าครูปาย ตรงไหนมีความมากน้อยมากกว่ากัน
เอ๊ะจะเป็นคุณครูหวานหรือว่าคุณครูปายนะคะ ที่มีสีเทียนมากกว่า ไปดูกันดีกว่าค่ะ ของคุณครูปายนะคะ หนึ่ง สอง ค่ะ คุณครูปายมีสีเทียนอยู่สองแท่งค่ะ
ค่ะ ส่วนของคุณครูหวานนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นั่นเองค่ะ แสดงว่าสีของครูหวานมากกว่าของคุณครูปาย ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ของคุณครูหวานนะคะ เราเรียกว่ามาก ส่วนของคุณครูปายนะคะ เรียกว่าน้อยนั่นเองค่ะเด็กๆ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังเปรียบเทียบได้จากความสูงต่ำนั่นเองนะคะ นั่นก็คือความสูงต่ำของขวดน้ำนั่นเองนะคะ
ขวดน้ำ
เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ นอกจากขวดน้ำนะคะ ก็ยังมีสิ่งต่างๆนะคะ ที่สามารถนะคะ เปรียบเทียบความสูงความต่ำได้ค่ะ ซึ่งเราสามารถเปรียบเทียบได้จากแนวตั้งนั่นเองนะคะ เด็กๆ ลองดูสิคะว่าขวดน้ำของคุณครูปายหรือว่าของคุณครูหวานที่สูง
นั่นก็คือขวดน้ำของคุณครูหวานนั่นเองค่ะ
เอ๊ะแล้วขวดแล้วขวดไหนนะคะที่ต่ำคะเด็กๆ
ก็คือขวดน้ำของคุณครูปลายนั่นเองค่ะ
ค่ะเก่งมากเลยนะคะ นอกจากความสูงความ นอกจากความสูงความต่ำแล้วนะคะ เด็กๆก็ยังมีสั้นยาวอีกด้วยนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะลองเปรียบเทียบอะไรดี โอ้โห คุณครูปายมีดินสอค่ะ
ส่วนคุณครูหวานมีไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ
เรามาลองเปรียบเทียบกันดีกว่านะลองเปรียบเทียบกันดีกว่านะคะ เด็กๆว่าอันไหนจะยาวอันไหนจะสั้น โอ้โห
อ่า
คุณครูหวานว่าอันไหนยาวคะ
ไม้บรรทัดนั่นเองค่ะคุณครูปลายส่วนอันที่สั้นคืออะไรคะ
ดินสอนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะเรามาเปรียบเทียบหนักเบานะคะ คุณครูปายมีก้อนหินค่ะเด็กๆ
ส่วนคุณครูหวานนะคะก็มีลูกปิงปองนั่นเองค่ะ
ค่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าลูกปิงปองหรือว่าก้อนหินจะหนักแล้วอันไหนจะเบานะคะ
สอง
โอ้โห เด็กๆก็จะเห็นว่าก้อนหินนะคะหนักกว่าลูกปิงปองนั่นเอง หรือว่าลูกปิงปองเป็นไงคะ
เบากว่าก้อนหินนั่นเองค่ะเด็กๆ
ค่ะเรื่องต่อมาเลยนะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการจมการลอยนะคะ เด็กๆ ซึ่งขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของสิ่งของนั่นเองนะคะ ถ้าสิ่งของของคุณครูปายนะคะ มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำมันก็จะลอยนะคะ แต่ถ้ามีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันก็จะจมค่ะเด็กๆ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสิ่งของที่อยู่ตรงหน้าครูปลายกับครูหวานจะจมหรือจะลอยไปดูกันเลยค่ะ ครูหวานจะทดลองแล้วนะคะ
ค่ะ
เรามาดูกันนะคะว่าลูกปิงปองจะลอยหรือจะจมค่ะเด็กๆ
โอ้โห ลูกปิงปองลอยนั่นเองนะคะ แสดงว่ามีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนั่นเอง ต่อมาคุณครูปายจะลองใส่ช้อนลงไปนะคะ เด็กๆคิดว่าช้อนจะจมหรือจะลอยเอ่ย อ่ะ มาลองดูกันดีกว่า โอ้โห ช้อนของคุณครูปายจมลงไปในน้ำเลย เด็กๆลองดูสิคะ แสดงว่ามีความหนาแน่นมากกว่าน้ำนั่นเอง
ต่อไป ก้อนหินค่ะคุณครูหวานจะทดลองแล้วนะคะ
โอ้โห ก้อนหินของคุณครูหวานก็จมลงไปในน้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาลองดูใบไม้กันดีกว่าค่ะว่าใบไม้นะคะ จะจมหรือจะลอยทั้งของคุณครูหวานที่มีขนาดใหญ่กว่าของคุณครูปายนะคะ มาดูกันเลย โอ้โห ของคุณครูหวานนะคะ ใบไม้ก็ใหญ่กว่าของคุณครูปายนะคะ แต่ว่าก็ลอยเหมือนกัน ต่อไปนะคะก็คือดอกไม้นั่นเองนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าดอกไม้ของคุณครูปายกับคุณครูหวานนะคะ จะจมหรือจะลอย เด็กๆคิดว่าจะจมหรือจะลอยเอ่ย
ไปดูกันเลยค่ะ
โอ้โห ดอกไม้เป็นยังไงคะคุณครูหวาน
ลอยนั่นเองค่ะคุณครูปลายแสดงว่ามีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูปายมีดินสอ คุณครูหวานมีอะไรคะ
สีเทียนนั่นเองค่ะ
ค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าดินสอกับสีเทียนจะจมหรือจะลอย โอ้โห ลอยทั้งคู่เลยนะคะ เด็กๆ แสดงว่ามีความหนาแน่นเป็นยังไงคะคุณครูหวาน
น้อยกว่าน้ำนั่นเองค่ะ
ค่ะ และสุดท้ายนะคะของคุณครูปายนะคะ ก็คือถ้วยพลาสติกนะคะ
ส่วนของครูหวานก็เป็นฟองน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ
เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะจมหรือจะลอย โอ้โห ลอยทั้งคู่เลยคุณครูหวาน
แสดงว่าสิ่งของที่เรานำลงไป มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำใช่ไหมคะคุณครูปลาย
ใช่แล้วค่ะ ฟองน้ำกับถ้วยพลาสติกนะคะ มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำค่ะ
ค่ะเด็กๆลองดูสิคะว่าสิ่งของที่เราใส่ลงไปนะคะ มีทั้งจมแล้วก็ลอยนะคะ ที่ลอยมีอะไรบ้างเอ่ยเด็กๆลองดูสิคะ มีลูกปิงปองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลูกปิงปองนะคะเด็กๆ แล้วก็ อะไรเอ่ยฟองน้ำนะคะเด็ก ถ้วยพลาสติกค่ะเด็กๆ แล้วก็อะไรอีกนะ สีเทียน ดินสอ ดอกไม้ และใบไม้นั่นเองค่ะแสดงว่าสิ่งของเหล่านี้นะคะ มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูสิ่งของที่จมกันนะคะ อ่าเด็กๆดูซิว่าสิ่งของที่จมมีอะไรบ้าง อะไรเอ่ยก้อนหินใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไป ช้อนนั่นเองค่ะ แสดงว่าสองชิ้นนี้มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำใช่ไหมคะคุณครูปลายใช่แล้วค่ะมันก็เลยจมนั่นเองนะคะ
เรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนกันนั่นก็คือ เรื่องแม่เหล็กกันนะคะเด็กๆ
ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับแม่เหล็กกันก่อนนะคะเด็กๆ แม่เหล็กเป็นเหล็กที่มีคุณสมบัติดึงดูดเหล็กและโลหะบางชนิด มีสองทิศที่มีลักษณะเป็นขั้วก็คือขั้วเหนือโดยจะใช้สัญลักษณ์ตัว N และขั้วใต้ใช้สัญลักษณ์ตัว S นั่นเอง โดยขั้วแม่เหล็กที่เหมือนกันจะผลักกัน และขั้วแม่เหล็กที่ต่างกันจะดูดกันนั่นเองค่ะ แม่เหล็กดูดอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูวัสดุและอุปกรณ์กันก่อนเลย วัสดุและอุปกรณ์ของเราก็จะมีคลิปหนีบกระดาษ เลโก้ กรรไกร ยางลบ ไม้บรรทัดเหล็ก หมุดยึดแฟ้ม ตะปู ดินสอ เหรียญหนึ่งบาท และสมุดนั่นเองค่ะ เด็กๆลองนึกดูนะคะ ว่าวัสดุและอุปกรณ์ชิ้นไหนบ้างที่แม่เหล็กสามารถดูดได้ และวัสดุอุปกรณ์ชิ้นไหนบ้างที่แม่เหล็กไม่สามารถดูดได้ วัสดุและอุปกรณ์ที่แม่เหล็กสามารถดูดได้ก็จะมีคลิปหนีบกระดาษ ตะปู เหรียญหนึ่งบาท หมุดยึดแฟ้ม กรรไกร และไม้บรรทัดเหล็กนั่นเองค่ะ ส่วนวัสดุและอุปกรณ์ที่แม่เหล็กไม่สามารถดูดได้ก็จะมี เลโก้ ดินสอ ยางลบ และสมุดนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้ครูหวานและครูปลายต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย